เขาคาดการณ์ต้นทุนการผลิต iPhone ค่ะ ถ้าหากว่าสหรัฐเนี่ยดึงการผลิตกลับไปที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งตอนนี้นักวิชาการหลายท่านก็เห็นพ้องต้องกันนะคะว่าอเมริกาพยายามจะดึงการผลิตกลับไปสู่ประเทศของเขาเองให้เป็นผู้ผลิตให้มากยิ่งขึ้น ทีนี้ถ้าหากว่า iPhone ไปผลิตที่อเมริกาจะเป็นยังไงราคาอาจจะเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว ดังนั้นดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ข้อมูลนี้ค่ะก็เปิดเผยนะคะว่า iPhone เนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยชาวอเมริกันอาจจะต้องจ่ายตังค์เยอะขึ้นหากว่าจะซื้อสักเครื่องหนึ่งนะคะนักวิเคราะห์จาก แบงก์ ออฟ อเมริกา หรือ BofA เนี่ย บอกอย่างนี้ค่ะว่าต้นทุนการผลิตอาจจะเพิ่มขึ้นเกือบเข้าเท่าตัว แล้วก็สร้างปัญหาด้านโลจิสติกด้วยทีมนักวิเคราะห์นำโดยแวมซี่โมฮานก็ระบุในบันทึกถึงลูกค้าค่ะว่าค่าแรงงานในสหรัฐเนี่ยที่สูงกว่าจีนเอาเพียงอย่างเดียวเลยนะเฉพาะค่าแรงเนี่ยก็จะทำให้ต้นทุนการผลิต iPhone เพิ่มขึ้นถึง 25% แล้ว แม้ว่า Apple จะสามารถหาแรงงานในประเทศสำหรับการประกอบสินค้าได้ แต่ว่าชิ้นส่วนจำนวนมากยังคงต้องประกอบในจีน แล้วก็ค่อยเอานำเข้าเข้ามาในสหรัฐ ดังนั้นหาก Apple ต้องจ่ายภาษีศุลกากรตอบโต้สำหรับการนำเข้า ต้นทุนรวมเนี่ยอาจจะพุ่งสูงขึ้น 90%ค่ะถึง 90%หรือมากกว่านั้น รายงานก็ระบุว่าการคาดการณ์ดังกล่าวมีขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่ทวีความรุนแรง โดยรัฐบาลของคุณทรัมป์ประกาศเรียกเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีน 125% จีนตอบโต้ด้วยการเก็บภาษีสินค้าสหรัฐ 84% ทางนี้ค่ะหุ้น Apple พุ่งขึ้นขานรับข่าวนะคะของคุณทรัมป์ที่ประกาศระงับการเก็บภาษีตอบโต้จากประเทศต่างๆ เป็นเวลา 90 วัน ราคาหุ้นเนี่ยพุ่งขึ้นกว่า 10%ค่ะ ถือเป็นการเพิ่มขึ้นมากที่สุดในวันเดียว นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2563 แต่อย่างไรก็ตาม ราคาหุ้นได้รับผลกระทบอย่างหนักในปีนี้ค่ะ ก็คือลดลงไปแล้วเนี่ย 23% นะคะ แล้วก็ลดลง 14% นับตั้งแต่ทรัมป์เนี่ยประกาศนโยบายภาษีนำเข้าเมื่อวันที่ 2 เมษายนทำให้มูลค่าตลาดของ Apple เนี่ยหายไปถึง 479,000 ล้านดอลลาร์ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะ รายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ